วันนี้ตอนนี้เราอยู่ท่าเรือท่าดินแดงนะคะ เราจะข้ามไปฝั่งท่าน้ำราชวงศ์ เราจะข้ามไปฝั่งท่าน้ำราชวงศ์นะคะ แล้วก็จะเดิน ผ่านร้านขายของสิบบาท จะพาไปดูว่าร้านไหนของสิบบาทมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ร้านที่ขายกล่องสุ่มยกเซตที่สำเพ็งนะคะด้วย เดี๋ยวเราลงเรือกันก่อนนะคะ เรือคนเยอะอยู่ บรรยากาศในเรือนะคะ ชูชีพ นี่คือบรรยากาศระหว่างข้ามเรือนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือมาฝั่งท่าน้ำราชวงศ์นะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีปลาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราพอเดินออกไปจาก จากเรียกว่าอะไรนะ จากท่าเรือ เราก็จะเดินชิดขวาไปเรื่อยๆนะคะ สักพักหนึ่งก็จะเจอร้านขายของทุกอย่างสิบบาทค่ะ เนี่ยค่ะ ทางจะเป็นแบบนี้ ตรงร่มตรงนี้นะคะ ร่มสีน้ำเงินนี้จะเป็นร้านขายลูกชิ้น ที่ดังๆนะคะ เคยออกทีวี มีปูอัด ปูอัดแผ่นทอดด้วยนะคะ ปูอัดแผ่นทอด อ่า เรามาชิดขวาต่อนะคะ เดี๋ยวมันจะอีกแป๊บนึงก็จะน่าจะถึงละ ร้านขายของสิบบาท จริงๆเราเคยมาครั้งหนึ่งเลย รู้สึกว่ามันคุ้ม ก็เลยพาเพื่อนๆมาดู ตามที่เราเคยมานะคะ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้คือท่าเรือราชวงศ์นะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวเท่าไหร่ อันนี้น่ารัก เบเกอรี่ ตรงนี้จะมีเซเว่น แล้วก็ผ่านถนน ตรงนี้ถนนทรงวาดนะคะ แล้วก็ข้ามถนน มันจะมีก่อสร้างอยู่ตรงนี้ สัญลักษณ์ เราก็จะผ่านร้านขายสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์หลายๆอย่าง
ค่ะหนูจะไปดูให้อ่ะหนูไม่ได้คนขายนะคะ
ตรงนี้จะผ่านร้านขายรองเท้า และร้านขายกระเป๋านะคะ ร้านนี้ค่ะ จะมีกระเป๋าที่ เดี๋ยวให้เข้าไปดูข้างในนิดนึงนะคะ เป็นกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ที่มันจะมีตัวตกแต่ง ก็ตัวตกแต่ง จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ขอเสริมนิดนึง เนี่ยสิบ สิบสองตัวสิบ เยอะแยะไปหมดเลย เขาก็จะให้เลือกกระเป๋า แล้วก็เอาตัวตุ๊กตุ่นมาติดตรงนี้นะคะ ไปกันต่อนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ผ่านธนาคาร ยู โอ บี ถึงแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะ ร้านขายของทุกอย่าง สิบ บาท หน้าร้านเป็นอย่างนี้ เป็นตึกข้างในมีแอร์นะคะ ไม้แขวนเสื้อก็ สิบ บาท ได้สามอัน สิบ บาท เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ เปิดมาก็จะเจอกล่องสุ่มก่อน สิบ บาท เนี่ยค่ะ อืม นี่อะไรอ่ะ สกุชชี่ อืม นี่นะคะบรรยากาศในร้าน เดี๋ยวเราพาเดินดูทีละล็อกนะคะ นี่ ไม้แขวนเสื้อก็มีอยู่ในนี้ด้วย ถ้าอันเล็ก อันเล็กจะได้ห้าอัน นี่นะคะ คัตเตอร์ ปากกา ปากกาน่ารัก อันนี้ดินสอกด ปากกานี่นะ เดี๋ยวให้กลับมาดูอีกรอบนึง ปากกาค่ะ จะเน้นของน่ารักนะคะ ขอพูดเสียงเบาหน่อยเพราะว่าอยู่ในร้านเงียบมาก ค่ะ อะไรอะเจก <laughs> ตลกอะเฮ้ยมีเบอร์เกอร์ด้วย
ไม่รู้อะไรปลา
ฝั่งนี้ มีสติกเกอร์ เรา เฮ้ยมีซองสุ่ม อาเจก ดูดิ เหมือนกันเลย
อืม
มิวเอ้ยมิว
ถ้าสุ่มอันนี้จะได้อะไรนะ ไปกันต่อ กรรไกรสิบบาท เฮ้ยเจกกรรไกรอันใหญ่ก็สิบบาทอะเหมือนของป๊าเลย
เออนะเหมือนกันเท่าไหร่เนี่ย
เออ สิบบาท เดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงมาซื้อ
อ๋อ
เฮ้ยพวงกุญแจ ที่ปิดตา ตรงนี้เป็นของใช้ในบ้านนะคะ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดิน ออก ตรงนี้ให้ดูฝั่งที่ยังไม่ได้ถ่ายนะคะ จากตอนแรกที่เข้ามา มีของเล่น ไปดีกว่าค่ะ คลิป เดี๋ยวเราไปร้านขายกล่องสุ่ม ยกแพ็คกันนะคะ เคยเห็นว่าเคยเห็นเขาขาย สองร้อย บาทต่อ หก ตัว ต้องเดินให้ถึงซอยสำเพ็งก่อนนะคะ ระหว่างทางก็จะมีขายอาหาร กระเป๋า เสื้อผ้า ตรงนี้คือ อ๋อ อาคารอะไรไม่รู้เก่าๆ ตอนนี้จะจะเดินแบบลุยเลยนะคะ ให้ถึงซอยสำเพ็ง แต่ว่าส่วนตัวจะเรียกว่าซอยฟุ้งฟิ้งนะคะ เพราะมีของน่ารักเยอะ สติกเกอร์ อืม ใกล้แล้วนะคะ ตรงที่มีรถตำรวจข้างหน้า ตรงนู้นอาจจะไม่เห็นในกล้อง อืม อย่าเพิ่งเบื่ออันนั้นนะคะ มีร้านชาตรงนี้อ่ะเนี่ยอร่อยอร่อย ตรงนี้ใกล้แล้วค่ะ โอ้ยโอ้ย อืม ถึงแล้วค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นแม่ครัวมา
จะเป็นซอยที่มีขายปิ้งปิ้งย่างย่างปลาหมึกปิ้ง กล้วยปิ้งนะคะ แล้วเราก็เดินจะชิดขวาไปก่อน เพราะว่าร้านที่เคยมาซื้อกล่องสุ่ม ซานริโอตัวเล็กๆที่เป็นยางลบไปครั้งที่แล้ว จะอยู่ซอยนี้ จะมุ่งไปที่ร้านที่เคยซื้อเลยนะคะ อืม ยังไม่ถึงนะคะ ร้านนี้ยังแพงอยู่ จะผ่านร้านขายตุ๊กตาเยอะๆ แล้วก็ร้านไม่ใช่ร้านนี้ มันจะเป็นผู้ชายขาย อ่า ร้านนี้หรือเปล่า อ่า ร้านนี้ค่ะ ร้านนี้ผู้ชายคนนี้ อันร้านนี้ขายถูกนะคะ อืม อันนี้ทุกกล่องสองร้อยที่เคยบอกไป ส่วนอันนั้นคือที่เคยซื้อไปนะคะ พี่จำหนูได้ไหม หนูเคยซื้ออันนี้ไป อ๋อค่ะ หนูขอถ่ายหน่อยนะคะ ค่ะ ไปกันต่อนะคะ หาอะไร ตอนนี้ก็คือเสร็จภารกิจแล้วว่าอยู่ร้านเมื่อกี้นะคะ แล้วพาเดินให้สุดซอยไปเลยละกัน เผื่อไว้
ครับรถเลี้ยวนะครับระวังรถเลี้ยวครับ
อันนี้ก็สองร้อยร้านนี้ก็สองร้อยเดินมาอีกหน่อย เป็น My Melody อืม อันนี้อะไรอ่ะ มีหลายแบบเลยอะ ไปกันต่อค่ะ เดินให้สุดซอย สุดซอยก็คือจบภารกิจนะคะ แล้วระหว่างทางจะเจออะไรอีก หมีเนย โหลละร้อยยี่สิบหมีเนย มันจะมีร้านหนึ่งที่ขายหมีเนยของแท้ด้วยเป็นพวงกุญแจ ไปไหนแล้ว เหมือนจะไม่อยู่แล้ว อาจจะเอาออกไปแล้ว จะสุดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็มี เอาล่ะค่ะ ตอนนี้ภารกิจของเราก็เรียบร้อยแล้ว จะมาสุดกันที่ตรงร้านที่ขาย ขาย ขายตุ๊กตา แล้วก็จะมีขายเสื้อผ้าตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เนี่ยร้านนี้ค่ะ ขายเสื้อผ้าร้อยห้าสิบบาท มีหลายอย่างเลย เนี่ยนะคะ มีชุดนอนด้วย ขอจบคลิปที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วแนะนำร้าน สิบ บาท แล้วก็ขายกล่องสุ่มในราคาถูกยกลังยกแพ็คนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ